ตอนนี้กำลังเฮ็ดตัวแซมบายศรีจ้ะพี่น้องจ๋า ทำจากริบบิ้นนะคะ พี่น้องคะ ริบบิ้นใบตองอ่อน สียอดตองพี่น้องจ๋า เราจะไปแซมกับบายศรีผ้าเด้อจ้ะ เอาไปแซมเพื่อให้โดดเด่นและสวยงามพี่น้องคะ เนี่ย เฮ็ดบ่ยุ่งบ่ยากค่ะ เปียลงมาเลย พัชชาจะเปีย 18 ชั้นเด้อค่ะ พี่น้องคะ เปียลงมา 18 ชั้น เวลาไปแซมแล้วจะทำให้บายศรีเราโดดเด่นและสวยขึ้นค่ะ อันนี้คือตัวที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ พี่น้องคะ สองตัวนี้คือทำเสร็จแล้วค่ะเนี่ย มันจะโค้งงออย่างนี้เห็นปะ โค้งงอแบบนี้ ผสมผสานกับงานผ้าพี่น้องจ๋า เพราะว่าบ่มีผ้าสีเขียวอ่อนเนาะค่ะ ก็เลยใช้ริบบิ้นเข้าไป เพราะว่าริบบิ้นน่ะก็มีความทนนะคะ พี่น้องคะ อยู่ได้อยู่หลายปี แต่ข้อเสียคือริบบิ้นน่ะจะสีจืดหน่อย <coughs> เวลาผ่านไปหลายปีก็จะจืดหน่อย แต่ว่าถ้าไม่โดนแดดก็ไม่เป็นไรค่ะ พี่น้องคะ เวลาเปียนะ ช่องไฟอะสำคัญที่สุดเด้อค่ะ ช่องไฟถี่ห่าง ถ้าเราถี่เราถี่หมดเลย ถ้าเราห่างเราห่างหมดเลยเด้อพี่น้องเด้อ ช่องไฟเนี่ยเห็นปะ <coughs> ช่องข้างๆ ต้องเสมอกัน บางคนทำไม่เสมอกัน ทำถี่บ้างห่างบ้าง เวลาเปียออกมามันดูเหมือนงานไม่เรียบร้อยพี่น้องคะ มันดูไม่สวยเนาะค่ะ พี่น้องคะ ข้างในเราก็ใส่ลวดเข้าไปนะคะ เป็นลวดเบอร์ 18 เพื่อจะให้ดัดงอได้เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า